ใครที่เกิดราศีพฤษภขอให้ฟังคลิปนี้ก่อนครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายนะครับบุคลิกนิสัยของคนที่เกิดในราศีพฤษภครับราศีพฤษภนั้นนะครับมีสัญลักษณ์เป็นรูปวัวนะครับแล้วก็เป็นวัวที่เรียกว่าเป็นวัวนักสู้นะครับพี่วัวนักสู้เนี่ยมีนิสัยที่เป็นขี้หึง ขี้หึงเป็นที่หนึ่งนะครับนำหน้าทุกราศีเลยนะครับดื้อเงียบ นะครับพูดไปเหอะจะไม่ทำสักอย่างนะคนราศีพฤษภเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าให้คนราศีพฤษภนั้นโกรธนะครับพี่วัวเขาโกรธแบบวัวกระทิงสเปนได้เลยนะครับขวิดไม่เลี้ยงราศีพฤษภนะครับคือราศีแห่งความมั่นคงนะครับจิตใจสุขุมนะครับกิริยาเนี่ยสงบนิ่งนะครับแต่โคตรดื้อเลยขอบอกนะครับเป็นแบบดื้อเงียบนะครับคำสั่งไหนไม่ถูกใจคำสั่งไหนไม่ถูกเวลาราศีพฤษภครับยินดีที่จะรับฟังนิ่งๆนะครับ แต่นะครับไม่ทำตามนะจ๊ะขอบอกนะครับและขอทีนะครับอย่ามากดดันกันด้วยการแดกดันหรือว่าจะมากดดันกันด้วยบทลงโทษหรือว่าคำสั่งลงโทษอะไรนะครับนะไอ้ที่เห็นเงียบๆสงบเสงี่ยมนะครับระเบิดขึ้นมาทีเนี่ย คนราศีพฤษภหรือว่าพี่วัวของเราเนี่ยไม่สนอะไรนะครับจะย่อยยับกันทั้งคู่ก็ยอมนะครับเป็นคนแบบนี้นะฮะคนราศีพฤษภนะครับก็ค่อนข้างจะมีนิสัยที่เวลาโกรธแล้วเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวนะครับ เอามุมน่ารักกันดีกว่าครับราศีพฤษภเนี่ย ในความน่ารักเนี่ยคือความเป็นมิตรมีความร่าเริงนะครับมีเพื่อนมีฝูงมากนะครับแล้วเดี๋ยวก็เป็นคนที่มีหัวใจที่เรียกว่ามั่นคงนะครับเป็นคนที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้นี่คือมุมน่ารักของชาวราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภเนี่ยจัดเป็นคนที่อนุรักษ์นิยมนะครับอีกราศีหนึ่งนะครับจิตใจดีจิตสำนึกดีนะครับยืดหยุ่นเป็นนะครับอารมณ์แน่นอนนะครับอารมณ์เนี่ยแน่นอนนิ่งๆนะครับนิ่งจนบางทีเพื่อนนึกว่าไม่สนอารมณ์คนอื่นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เรียกว่าบางคนเนี่ยถ้าจะไปทางขรึมเนี่ยก็เรียกว่าขรึมเกินเลยขรึมเกินเลยขรึมนิ่งๆเงียบๆเลยสายขรึมเลยนะครับ ข้อดีนะครับนิสัยเหล่านี้เนี่ยส่งผลให้คนราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ มีน้ำอดน้ำทนนะครับมีความมานะพยายามเป็นเลิศนะครับทำอะไรมีหลักมีเกณฑ์นะครับเหตุผลอยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับทำอะไรหนักแน่นจริงจังนะครับเพราะเป็นราศีที่เป็นธาตุดินด้วยนะครับงานจึงไม่ค่อยแบบพลาดเท่าไหร่หรือว่าเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากนะครับขยันอดออมนะครับไม่ค่อยจะฟุ้งเฟ้อนะครับการสร้างชีวิตคือหลักสำคัญในการใช้ความคิดของคนราศีพฤษภนะครับ กลับมาที่ข้อเสียกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตำราหลายเล่มนะครับยกตัวอย่างไว้ในเป็นตัวอย่างของคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยคือตัวอย่างคืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับ ให้คนที่ มีกำลัง เป็นราศีพฤษภเนี่ยแรงหรือว่ามีอิทธิพลอยู่ในดวงเนี่ย นะครับ คนราศีพฤษภต้องระวังความคิดตัวเองว่า บางทีเนี่ยอาจจะดื้อหัวรั้นแบบสุดขั้วหรือทำอะไรแบบสุดโต่งแบบฮิตเลอร์ได้เลย นะครับเป็นเผด็จการได้เลยฉะนั้นระวังตรงนี้ไว้นะครับเป็นคนที่มีรูปแบบวิถีชีวิตที่ ไม่ค่อยจะเปลี่ยนตัวเองเท่าไหร่ไม่ค่อยเปลี่ยนความคิดตัวเองเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือระวังในเรื่องของความประหยัดจนเพื่อนละอาได้นะครับเป็นคนแบบนี้นะราศีพฤษภนะอยากจะหัวเราะเป็นเสียงนักคอมเหลือเกิน โดยเฉพาะในเรื่องของความรักไม่ค่อยลงทุนในเรื่องของความรักนะครับถ้าจะจีบใครนะจะใช้ความจริงใจซะมากกว่าที่จะใช้เงินเปย์นะครับจะจีบใครเนี่ยกว่าจะควักกระเป๋าเปย์ให้ใครได้เนี่ยต้องบอกว่ายากครับยากนะครับนะเพราะว่าเขาต้องการดูที่ในเรื่องของความจริงใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับต้องแน่ใจก่อนว่าคนคนนี้ราศีพฤษภเนี่ยรักจริงและพร้อมที่จะให้จริงๆนะครับต้องแน่ใจก่อนว่าคนคนนี้เนี่ยจะมีโอกาสจีบติดคนราศีพฤษภถึงจะลงทุนนะครับ ในด้านของสาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นคนที่มั่นคงนะครับจะชอบคนที่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่นะครับรักใครแล้วรักจริงรักใครแล้วรักเดียวนะครับก็ทำให้บางครั้งเนี่ยบางทีเจ็บปุ๊บก็เจ็บยาวที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคนราศีพฤษภเนี่ยกลัวความเจ็บปวดหรือว่ากลัวเสียเวลาในเรื่องของความรักฉะนั้นกว่าจะรักใครเนี่ยจึงต้องใช้เวลาในระยะยาวนะกว่าจะเริ่มรักใครได้นะครับทีนี้มาดูความหมายหน้าไพ่ยิปซีนะครับไพ่ยิปซีเนี่ย หรือว่าไพ่ทารอตการ์ดเนี่ยเขาเปรียบคนราศีพฤษภไว้นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยาของผมเนี่ยบอกไว้ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยไม่ค่อยให้โชค ในแง่ของความรักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ไปตรงกับนิสัยของราศีพฤษภพอดีนะครับที่รักชอบคนยากต้องใช้เวลานะครับ ถ้าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งพื้นชะตานะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งพื้นชะตานะครับก็จะเป็นดวงประเภทที่แบบ รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี นะครับมีขอบเขตยึดติดแบบวิถีปฏิบัตินะครับอาจจะใช้คำว่าสไตล์หัวโบราณนิดๆนะครับมักเป็นคนที่ใช้ปัญญาและบารมีเนี่ยในการแก้ปัญหาให้ตัวเองและคนอื่นนะครับสนใจในเรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิตมีความเป็นธรรมสนใจในเรื่องของศาสตร์ลึกลับได้นะครับรักพรหมจรรย์นะครับจนถึงขั้นยึดติดประเพณีเลยถ้าดูจากหน้าไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนะก็จะประมาณนี้ และด้วยนิสัยทั้งหมดนี้ที่ว่ามานะครับครูบาอาจารย์นะครับท่านจึงยกให้ราศีพฤษภครับเป็นราศีที่ ขี้หึงเป็นที่หนึ่งเลยครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับมีแฟนแล้วเกิดในราศีพฤษภแล้วเกิดทะเลาะกันเกิดงอนกันนะครับ แนะนำนะครับลองพาเขาไปทานอาหารมื้อใหญ่ๆมื้ออร่อยๆสักมื้อเพื่อเป็นการง้อเขาน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการ ง้อราศีพฤษภครับ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดนะครับพื้นฐานนิสัย นะครับชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับใครที่ฟังจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับหรือว่าจะแชร์คลิปอื่นๆตามราศีให้กับเพื่อนท่านหน่อยก็ได้นะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนในคอนเทนต์ของผมกันนะครับและติดตามกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อพบกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับดวงแบบนี้จากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ